สวัสดีครับ ใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์มาจนหมดเรี่ยวหมดแรง วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำเมนู ข้าวต้มทรงเครื่องอร่อยๆทานกันครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งกระทะเติมน้ำ 500 ml
We've always
แล้วเราก็ลงเป็นเกลือปลายช้อนชา
even though
ตามด้วยข้าวสวยของเรา1ถ้วย
already tell
ต้มข้าวของเราให้เป็นเม็ดอยู่นะครับ อย่าให้ข้าวเละจนเกินไป
taking over.
เราก็เทพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำกระทะมาตั้งเติมน้ำมัน เราจะเจียวกระเทียมมันก่อนนะครับ ลงเป็นกระเทียมลงไปเลยครับ เยอะได้ตามชอบนะท่านผู้ชม เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม อย่าให้สีจัดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวกระเทียมจะขมนะครับ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองสวยอย่างนี้นะครับ เราก็เทกระเทียมของเราพักไว้ก่อนนะครับ เหลือติดกระทะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นำกระทะกลับมาตั้ง แล้วเราก็นำหมูสับของเราลงไปเลยครับ ผัดหมูสับของเราให้สุกระดับหนึ่งก่อนนะครับ
You're all I ever wanted.
แล้วเราก็ลงเป็นเห็ดหอม หั่นเป็นเต๋าอย่างนี้นะครับ ตามด้วยกุ้งแห้งแช่น้ำก่อนนะท่านผู้ชมจะได้ไม่เค็ม
I can't believe we started
แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะครับ ตากล้องของเชฟชาตินะครับ ลืมกดถ่ายวิดีโอ หลังจากผัดให้หอมแล้ว ก็ปรุงรสชาติเลยนะฮะ เดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นรสชาติไว้ให้นะครับ
feeling. Take me over.
ปรุงรสชาติเสร็จก็นำข้าวต้มที่เราเทพักไว้เทลงไปแล้วก็ต้มซ้ำนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็มาลงเป็นต้นหอมผักชีหั่นท่อนลงไปครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นขึ้นช่ายก็ได้นะครับ ตามชอบครับ เท่านี้ข้าวต้มของเราก็ได้แล้วนะครับ
I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya.
แล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปด้านบน
The way you make me
ตามด้วยพริกไทยป่นลงได้ตามชอบครับ วางผักชีให้สวยงามสักหนึ่งยอดครับ
Oh, I'll never be the same.
นี่นะครับ เมนูข้าวต้มโบราณที่เชฟชาติมาฝากวันนี้นะครับ